โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่น Zombie Uprising นะพร้อมกับเทคนิคต่างๆภายในเกม แล้วก็สอนเรื่องเกี่ยวกับวิธีการเล่นการทำอะไรต่างๆนานาในเกมนี้นะ โอเคนะฮะเข้าเกมมาเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกทั้งหมดสามโหมดด้วยกันคือ normal hard แล้วก็ apocalypse ซึ่งยิ่งโหมดยากขึ้นเราก็จะได้เงินและก็ค่าประสบการณ์เนี่ยมากขึ้นนะฮะ ซึ่งถ้าเรากด hard mode หรือ apocalypse เนี่ยคือจะวาร์ปไปอีกเซิร์ฟหนึ่งแต่ถ้าเรากด normal mode ก็คือจะอยู่ที่เซิร์ฟเดิมแหละ โอเคผมจะเข้า normal mode แล้วกันนะสำหรับเพื่อจะได้ดูเลยว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงนะ อ่ะกดเข้าเกมมาใช่ไหมก็จะมีหน้าปืนนะอย่างแรกเลยก็คือตรงนี้เป็นปุ่ม play ตรงนี้ก็จะมีการบอก wave เลยนะซึ่งถ้าเราเล่นโหมด hard apocalypse เนี่ยมันจะมีบอกอยู่ตรงมุมซ้ายล่างตรงนี้นะฮะ อ่าทุกคนเห็นกันปรับเปิดปิดเสียงได้นะตรงนี้ แล้วก็จะมีการแบ่งปืนพวกอาวุธต่างๆเนี่ยเป็น tier หนึ่งถึง tier สิบประมาณนี้นะคือ นั่นแหละแล้ววิธีการปลดล็อก tier ต่อไปเนี่ยคือสมมติคุณอยู่ tier หนึ่งใช่ไหมคุณจะปลดล็อกไป tier สอง อย่างแรกคุณต้องทำเลยคือคุณต้องซื้อของทุกอย่างรวมถึง perk ปืนอะไรทุกอย่างใน tier หนึ่งให้หมดแล้วมันจะปลดล็อกไป tier สองแล้วอยากไป tier สามก็ทำแบบเดิม อ่า ส่วนระบบต่อมาเนี่ยคือ melee พวกอาวุธมีด อ่าอาวุธระยะประชิดของผมใช้เป็น lightsaber ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน แล้วก็จะมี skin ด้วยบางอันก็ต้องเป็น game pass อย่างเช่นพวก lightsaber อย่างเงี้ยจะเป็น game pass ส่วนใหญ่ อืม โอเคต่อมาเป็นระบบอวตารก็คือเราสามารถแต่งตัวได้นะฮะเข้าเกมมาเราก็สามารถแต่งตัวได้เลยตามใจ คือจะแต่งตัวเป็นยังไงก็ได้นี่คือตัวผมนะผมแต่งมานิดนึง ส่วนระบบกล่องกล่องคือจะมี คือเราเนี่ยเล่นไปทุก wave เนี่ยจะมีโอกาสได้กล่องสามแบบคือ Bronze Case ก็คือได้ตั้งแต่ราวสองหรือว่ารอบที่สองเนี่ยถึงยี่สิบห้าคือจะมีโอกาส drop Iron Case หรือว่ากล่องเหล็กจะมีโอกาสได้ wave ยี่สิบห้าขึ้นต้นเป็นต้นไปหรือว่ารอบที่ยี่สิบห้า แล้วก็ Copper Case เนี่ยจะเป็นกล่องที่ได้จากการเล่น ด่านที่เป็นบอสนั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีกล่องที่มูลค่าสูงไปขึ้นเรื่อยๆ ก็จะมีโอกาสได้ skin แล้วก็มีโอกาสได้ของรางวัลเป็นพวกมีดเป็นพวกอะไรด้วย อ่า วิธีการเปิดกล่องนี่ก็คือนั่นแหละฮะกด Open และถ้ากดกากบาทตรงเนี้ยจะเป็นการ skip อืม ก็มาดูกันผมสุ่มได้อะไรนะฮะ โอเคทั่วไป แล้วก็พวกปืนจะมีระบบการพวกแต่งปืนอะไรด้วยแต่ต้องขึ้นอยู่กับเลเวลปืนมันจะปลดล็อกที่เท่าไหร่ แล้วก็มีการใช้ skin พวก skin ก็จะมีเป็น section หนึ่ง section สองแบบแต่ง skin แบบ ตรงกระบอกปืนแล้วก็ตรงด้ามจับหรืออะไรประมาณนี้นะคือจะแบ่งเป็นสองส่วน skin ก็จะมี skin ที่ปลดล็อกตามเลเวล skin ที่เสียเงิน skin event หรือ skin ที่ต้องซื้อด้วย game pass ประมาณนั้นแล้วตรงนี้เราสามารถปรับสีปืนได้ซึ่ง จะมีสีที่เป็นแพ็คใช่เป็นสีที่ต้องเติมแล้วก็จะเป็นสีที่เป็นแบบใช้ได้ฟรีๆ โอเค พูดถึงเรื่องระบบปืนเสร็จแล้วเนี่ยคือก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วผมก็จะเข้าไปเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะ ของผมใช้เป็น เอช เค สี่หนึ่งหก แล้วก็ปืนสำรองเป็น Plus Cannon เนี่ยผมลืมบอกไปว่าปืนเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด อ่า พวกช่องอาวุธเนี่ยจะมีอยู่ สี่ ช่องนะฮะ คือจะเป็นช่องปืนหลัก ปืนสำรองคือพวกปืนพก มีพวก ปืนที่ยิงระเบิด พวก launcher แล้วก็มีเป็นมีด อันนี้คือ perk ที่เราใช้นะ ผมใช้เป็น perk Doom Slayer ซึ่งพวกอาวุธปืนเนี่ยก็จะมีแบ่งประเภทเป็นต้นไป อย่างเช่นพวก snipe ปืนลูกซองอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็แล้วแต่คนถนัดว่าจะใช้อะไรนะฮะ โอเค ผมเข้าไปเล่นเลยแล้วกัน เข้าเกมมาเนี่ยคือแนะนำนะให้เอา shift lock ออก เราจะได้สามารถกด shift วิ่งได้ ประมาณนี้ คือ shift วิ่งเกมทั่วๆไป เป็นในโทรศัพท์เนี่ยจะยิงให้อัตโนมัติ แต่เราก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะ โอเค วิธีเล่นอย่างแรกเนี่ยคือเราต้องยิงซอมบี้อะ แค่นั้นละ ไม่มีอะไรมาก แต่ เมื่อกี้คุณเห็นใช่ไหมครับ ผมยิงไอ้ซอมบี้ตัวนี้น่ะ เห็นไหม มันโดนดูด มันโดนสายฟ้าดูด ก็คือสิ่งนี้เขาเรียกว่า Soul Sphere จะมีอยู่ สี่ จุดภายใน map ถ้าเราอยากเติม Soul Sphere ให้เต็มเนี่ย เราต้องเอาซอมบี้ฆ่าซอมบี้ในบริเวณนี้ให้ได้ หนึ่งร้อย ตัวฮะ เพื่อเป็นการเติม Soul Sphere ถามว่าถ้าเติม Soul Sphere ครบแล้วเป็นไง ก็เราจะสามารถอัปเกรดอาวุธได้ตรงตู้ Elemental หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบห้า นะฮะ ซึ่งผมไม่รู้มันเรียกว่าเครื่องอะไร ส่วนเกมนี้จะมีค่าเงินอยู่ สอง แบบนะ คือเป็นค่าเงินที่เราไปซื้อปืน ซื้อ perk หรือซื้อกล่อง ส่วนค่าที่สองคือ point point คือมันจะเก็บได้สูงสุดแค่หมื่นหนึ่งนะฮะ point เนี่ยเราสามารถนำไปซื้อพวก perk พวก power up ต่างๆ ภายในเกม รวมถึงการซื้อป้อมเพื่อมาช่วยเราโจม เพื่อมาช่วยเราสู้ เนี่ยเห็นไหมประมาณนี้ อันนี้คือเป็น buff เป็น perk buff บวก reload ไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมยังไม่ซื้อแล้วกัน อ่าโอเค เดี๋ยวผมพาไปดูจุดที่เป็น Elemental Case Case ดีกว่า จะสามารถอัปเกรดปืนได้โดยใช้ สี่พัน point นั่นเอง โอเค นี่ฮะจะเป็นตู้แบบประมาณนี้นะฮะ คือเราต้องเติมสีให้เต็ม ทุกสีนะของพวก Soul Sphere ซึ่งพวก Soul Sphere เนี่ยอยู่ตามมุมต่างๆของ map นะฮะ มีอยู่สี่จุด มีอยู่สี่สี โอเค ต่อมานะผมจะสอนเทคนิคการเล่น คร่าวๆนะที่ให้ทำก็คือ กดตัว G เนี่ยจะเป็นการปาระเบิดนะ ฉะนั้นคุณไม่จำเป็นที่จะต้องกดเลขสามเพื่อเอา อาร์ พี จี หรือปืนระเบิดมายิงก็ได้ แค่ใช้ตัว G ในการปาระเบิดก็คือต้องเล็งดีๆ มันจะปาได้สี่ลูก แล้วก็ถ้าเราฆ่า ถ้าเราอยากให้ปืนเรา level up เนี่ย เราใช้ระเบิดก็ได้ เพราะถ้าเราใช้ระเบิดแล้ว สมมตินะผมใช้ เอช เค สี่หนึ่งหก ใช่ไหม ผมปาระเบิดไปแต้มเลเวลที่ได้ มันก็จะขึ้นว่าผมใช้ เอช เค สี่หนึ่งหก ซึ่งเนี่ยเห็นไหม สามารถใช้ในการปั๊มเลเวลปืนได้ ปืนจะมีเวลตันที่ ห้าสิบห้า นะ อย่างที่คุณเห็น อืม ส่วนพวกปุ่มอะไรของเกมนี่ก็จะมีกดตัว H เพื่อไว้ดูว่าอ่าเนี่ยมันมี เป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรอะ คีย์ลัดต่างๆนะ กดตัว R reload เหมือนเดิม กด Shift Sprint C กับ X จะเป็นการยืนและหมอบ ซึ่งระบบนี้ผมก็ไม่รู้ก็จะมาทำไม แต่ ในอนาคตอาจจะมีของแต่งที่เป็นขาตั้งปืนก็ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แบบถ้าหมอบแล้วน่าจะยิงแม่นขึ้น หรือว่าปืนนิ่งขึ้น โอเค แล้วก็อย่าลืมมาเก็บพวก care package นะนี่ผมเก็บไม่ทันมันหายไปก่อน care package เนี่ยจะเติมกระสุนให้เรา นอกจากจะเติมกระสุนให้เราแล้วเนี่ย มันยัง ให้แต้มเราหนึ่งร้อย point เอ้ยหนึ่งพัน point อีกต่างหาก ให้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะ คือช่วงต้นเกมเนี่ยพยายามเก็บให้ได้มากที่สุด คือพยายามแบบตามไปหา care package มันจะขึ้นบอกตาม map ขึ้นบอกอยู่ จะเป็นคำบอกว่า care package อ่า เดี๋ยวผมรอให้มันขึ้นอีกรอบแล้วกัน แล้วก็ตอนเราฆ่าซอมบี้ได้เนี่ย ก็จะมีพวก drop ของต่างๆ อย่างเช่น Max Ammo คูณสอง Damage Silver Bullet ก็ Silver Bullet ก็คูณสอง Damage นะฮะ มี Instant Kill ที่ยิงแล้วคือตายทันที แล้วก็มีเป็นอ่า Carpenter ซึ่งจะเป็นการเอาไม้เนี่ยซ่อมประตู คือตอนเราซ่อมประตูเนี่ย ก็คือเอาไม้มาติดประตูจะเป็นการชะลอซอมบี้นะ แถมเราจะได้ point อีกนะฮะ แล้วก็พอเพื่อนเราล้มเราสามารถไปชุบได้อะ อืม เกมนี้ปืนไม่ค่อยดีนะ คือต่อให้ยิงปืนไม่เก่งก็ไม่เป็นไรอะคือก็เล่นได้ชิวๆอะ เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือ insta kill instant kill คือยิงปุ๊บตายทันที ยิงนัดเดียวคือตายทันทีประมาณนั้น เหมาะกับเราสายเล่นปืนกลมากอันนี้ คือยิงปุ๊บตายทันทีเลย โคตรดี โอเค เดี๋ยวผมจะลองเติม Soul Sphere ตรงนี้ให้เต็มดูแล้วกันนะฮะ อ้าวเต็มแล้ว <laughs> พูดพูดปั๊บเต็มเลย อันนี้คือมันเต็มแล้วมันจะบอกอยู่ว่า Green Soul Sphere is full นะฮะ ด้านล่างตรงนี้ หรือวิธีดูกันแบบคือว่าสีมันเข้มหรือยัง หรือมันมีตัวอักษรขึ้นด้านบนหรือยังประมาณนั้น แล้วพอซอมบี้เหลือเจ็ดตัวเนี่ย มันจะมีขึ้นบอกใน map ให้เรารีบหานะฮะ ถามว่าถ้าเวลาหมดเป็นยังไง ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะ จะเป็นการข้าม wave นั้นไปนะทำให้เราสามารถไม่จำเป็นต้องฆ่าซอมบี้ก็ได้ โอเค นี่ อันนี้คือมันจะขึ้นว่า care package ด้านบนนะ ต่อให้อยู่หลังกำแพงประมาณนี้ มันก็จะขึ้น นี่นี่เห็นไหม อ่า ก็ให้ไปเก็บนะฮะ ก็จะได้ point มา นี่ผมจะได้มาเพิ่ม หนึ่งพัน point ประมาณนี้ เราก็สามารถซื้อ perk ได้ perk เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด หก perk นะ เป็นเรียกว่า buff ดีกว่า เพราะ perk มันจะเป็นของในเกม เป็นของที่ต้องซื้อ อันนี้จะมีตู้สุ่มปืน จะสุ่มได้ตั้งแต่ปืน tier หนึ่ง tier สิบเลย อ่า ผมซื้อ buff นะ อันนี้ buff สีเขียว เป็น buff บวกกระสุนที่อยู่ในคลังก็คือไม่ใช่แบบกระสุนใน magazine นะ กระสุนสำรอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะมีกระสุนเก็บได้เยอะขึ้น ส่วน buff สีเหลือง reload ก็คือ reload ไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ส่วน buff สีแดง เดี๋ยวผมพาไปดูก่อน buff สีแดงอยู่ไหนเอ่ย อ่า นี่ buff สีแดง อันนี้สำคัญมากนะฮะ มันจะบวกเลือดคูณสอง เอช พี หรือบวกคูณสองเลือด buff สีน้ำเงิน จะเป็นบวก speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ buff สีขาวเป็น buff ที่จำเป็นมากเลยนะ แล้วก็นั่นแหละ มันจะเป็น buff ที่บวกให้เราเนี่ยชุบเพื่อนได้ไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถชุบอัตโนมัติหนึ่งรอบ คือเราชุบอัตโนมัติเลยรอบหนึ่ง คือแบบ นั่นแหละ ไม่ต้องพึ่งเพื่อน คือเพื่อนไม่ต้องมาชุบเราก็ได้ประมาณนั้น แต่ถ้าชุบเสร็จแล้วคือ buff เราจะหายนะ buff สีน้ำตาล หรือตู้ที่ผมชี้ไปอยู่ตรงนั้น คือจะเป็นบวก อัตรายิง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่หรือเปล่าวะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ อือฮึ ซอมบี้เนี่ยก็จะมีหลายประเภทไปด้วยกันนะ เนี่ยคุณเห็นซอมบี้ตัวสีฟ้าๆนี่ไหม เพื่อนผมยิงไปละ คือมันจะเป็นซอมบี้ที่ ทำให้ slow คือไอซ์ซอมบี้ประมาณนี้ สมมติ อ่านี่เดี๋ยวผมให้ดูเลย ผมยิงซอมบี้ไอซ์ซอมบี้ปุ๊บนี่ มันจะเดินช้าลง ไอตัวนี้จะเดินช้าลงมากๆ ทำอะไรช้าลง นั่นแหละ เดินช้าลงมากเลย อ่า ประมาณนี้คือใช้เป็นประโยชน์นะ คือเราสามารถเล็งมันก่อนเพื่อให้มันแบบ นั่นแหละ โอ้ เพื่อนจอยมา แล้วก็ระวังด้วยน่าจะมีซอมบี้ประเภทสองประเภทที่ควรระวังคือลาวาซอมบี้กับ Boomer ซอมบี้ ก็คือถ้าเรายิงมันปุ๊บมันจะระเบิดออกมาแล้วจะทำ damage ลาวาซอมบี้มันจะแรงกว่า ถ้า Boomer คือจะวิ่งมาชนเราเลยแล้วเราก็จะระเบิดนั่นแหละ ไม่แรงมากครับ แต่ว่ามันก็ทำ damage หนักพอสมควรถ้าเล่นโหมด hard หรือ Apocalypse อีก normal คือง่ายๆนะ อืม โอเค นั่นคือเพื่อนล้ม เดี๋ยวผมไปชุบให้ดูเลยแล้วกันว่าการชุบเป็นยังไง คือ ยิ่งถ้าสมมุติว่าเราล้มเนี่ย คือ buff เราจะหายเรื่อยๆ ทุกๆกี่วิไม่รู้แต่นั่นแหละมันจะรออยู่ประมาณ สามสิบ วิ คือ buff ทุก buff เนี่ย คือถ้าหมด สามสิบ วิปุ๊บ คือเราจะตายถ้าไม่มีใครมาชุบ ใช่ แล้วระหว่างนั้นเนี่ย คือเราเนี่ยจะ buff หายเยอะขึ้นเรื่อยๆ คือต้องรีบให้คนมาชุบนั่นแหละ ประมาณนั้น แต่มันก็อันตรายเหมือนกันนะ ถ้าเราจะไปชุบใครต้องระวังคิดดีๆด้วย แต่ถ้าเราไม่ชุบคนนั้นเขาก็จะเขาก็จะเสีย buff โอเค อืม เดี๋ยวผมจะลองเล่นไปให้ถึงด่านบอสแล้วกันล่ะนะ คือนั่นแหละ ก่อนอื่นเดี๋ยวก็ตอนนี้ก็คือระหว่าง wave หนึ่งถึง wave เจ็ดเนี่ย พยายามเติม Soul Sphere ได้มากที่สุด เติมให้เยอะที่สุด แล้วเรารีบอัปเกรดปืน เพราะว่าถ้า wave หลังๆเนี่ยมันจะมาเยอะขึ้น แล้วเราเนี่ยจะต้องเก็บกระสุนไว้เยอะๆ เพื่อไว้เคลียร์มัน ทำให้การที่เราอัปเกรดปืนเนี่ย นอกจากกระสุนเนี่ยจะคูณสองแล้ว magazine ในกระสุนจะคูณสองแล้ว ในในแม็กปืนเนี่ย กระสุนจะคูณสอง แล้วก็ damage จะบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือดีมากเลยนะ อืม แล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยที่ใช้ อาร์ พี จี คือ อาร์ พี จี จะเป็นปืนเริ่มต้นเลยนะ วิธีการใช้เนี่ยคือรอให้มันกระจุกกันเยอะๆแล้วค่อยใช้จะดีที่สุดนะ อย่าใช้มั่วซั่ว อย่าคิดว่าเอ้ยปืนแม่งแรงว่ะ ใช้ยิงบอสเนี่ยไม่ไม่เหมาะครับ ไม่เหมาะ กระสุนไม่ได้หาง่ายๆ คือนอกจาก care package ก็คือการกด Armory ซึ่งเราจะเสีย พันห้าร้อย point ในการเปิดเข้า Armory แต่งปืนแต่งอะไรได้ตามใจ แถมกระสุนจะรีด้วย แต่เลือดไม่รีนะจ๊ะแล้วคือผมเบื่ออย่างหนึ่งตอนที่เล่นในเซิร์ฟปกติเนี่ยคือผมจะเจอคนที่เขาไม่ยอมเติมโซสเฟียเว้ย ก็ไม่รู้ทำไม ส่วนใหญ่ผมก็เล่น hard นะ แต่ถ้ามาปั๊มคิวอะไรผมก็เล่น normal เพราะมันปั๊มง่าย โอเค อันนี้เราต้องไปชุบ นี่ให้กด F เป็นการชุบนะฮะ เหมือนกับตอนซื้อ buff เลยเลย ซื้อ buff ก็กด F ชุบก็กด F อืมแล้วก็เทคนิคอย่างหนึ่งคือการวิ่งกระโดดยิงวิ่งกระโดดยิงนะ คือจะเป็นการอะไรที่ช่วยเราเนี่ยหลบการโจมตีจากซอมบี้ คือซอมบี้เนี่ยมันจะทุบเราใช่ไหม เราก็กระโดดแล้วก็วิ่งกระโดดแล้วก็วิ่งประมาณนั้น คือจะเป็นการช่วยให้เราเนี่ยสามารถหลบแล้วก็ยื้อชีวิตได้นานมากยิ่งขึ้น และเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งในการเล่นนะ กระโดดยิงกระโดดยิง โอเค หลังจาก wave หกไปเนี่ยก็คือจะเป็น wave ของบอสแล้ว คือเป็นด่านบอสแล้วนะฮะ ถามว่าด่านบอสเนี่ยจะเป็นยังไง คือมันก็จะมีบอสมานะ แล้วก็ต้องหลบ skill บอสนู่นนี่นั่นจะไม่หลบก็ได้ ไล่ยิงหัวมัน เราก็จะโดน damage ไปนิดหน่อย ไม่แรงมาก บอสก็จะมีหลากหลายตัว แต่มันก็คล้ายๆกันหมดทุกตัวนะ คือไม่ต้องไปแยกแยะอะไรมันมาก ประมาณนั้นแต่หลังจาก wave เจ็ดเป็นต้นไปเนี่ย เราจะเจอพวกซอมบี้ที่เป็น mini boss อะ คือพวกนี้จะถึกกว่าซอมบี้ทั่วๆไปเยอะเลยล่ะ ต้องระวังให้ดี อืม ก็จะมีการซื้อป้อมด้วยนะ แต่ผมไม่ซื้อแล้วกัน ช่วงแรกๆแนะนำว่าอย่าซื้อป้อมนะ ป้อมเนี่ย เพราะว่ามันจะแย่งเรายิง เราจะเก็บ point ได้ยากขึ้น คือ point เนี่ยได้จากซอมบี้ด้วยนะ เออ ผมลืมบอกไป อ่า นี่ผมเล่นจบแล้วแม่งได้ bronze case มาประมาณนี้เลย ถ้าคุณได้กล่องได้อะไรประมาณนี้ปาระเบิดเล่นทำไมเนี่ย ระเบิดเกมนี้เป็นไรไม่รู้นะ ปาแล้วมันเนี่ยติดพื้นแบบนี้ แบบ <laughs> โอ้ว้าวเขาสุ่มปืนนะฮะ มาดูกันเขาได้ปืนอะไร โอ้ ปืน ปืนเริ่มต้นนี่หว่า อ่าผมจำไม่ได้นะผู้เล่นใหม่เขาเปิดมาเขาจะได้ปืนอะไรแต่ว่า ก็นั่นแหละปืน พวกปืน tier แรกๆเนี่ยก็เล่นๆไปเถอะอยากเล่นปืนไหนก็เล่นไปเลยเพราะมันไม่ได้ดีขนาดนั้นปืนที่เริ่มจะดีจริงๆจะมีตั้งแต่ tier ห้าเป็นต้นไปนะฮะ คือนั่นแหละ จะมีการแบ่ง tier ปืนคือปืน tier สูงกว่าก็จะดีกว่าอยู่แล้วคือ ก็นั่นแหละคือเป็นเราต้องฟาร์มนะฟาร์มเงิน อ่านี่ประมาณนี้บอสมันจะยิงเป็นอันนี้ออกมาใช่ไหมเราก็หลบมันหรือจะไม่หลบก็ได้โดน damage นิดนึง ก็ช่วยกันฆ่าบอสนะแล้วระหว่างที่บอสเรายิงบอสอยู่เนี่ยก็จะมีพวกลูกกระจอกมันเดินออกมาแล้วนี่อันนี้จะเป็นวงเวทนะคือจะเป็นถ้าเราไปอยู่ในวงก็นั่นแหละอย่างที่เห็นโดนระเบิด แล้วก็เกมนี้เนี่ยอย่าลืมเข้าไปจอยกลุ่มเลยนะถ้าเข้าไปจอยกลุ่มก็จะมีชื่อสีฟ้าแบบผมเป็นสีฟ้าแบบนี้ อืม ถามว่าทำอะไรได้ก็เท่ครับแล้วก็ได้ skin pack ฟรีไปหนึ่งเป็น skin ของ เป็นเขาจะแจก skin นิดนึงนะฮะไม่บวก damage นะ <laughs> แล้วก็นอกจากนี้เราจะได้ point เริ่มต้นตอนต้นเกมมาเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย point แล้วได้อะไรสักอย่าง buff ได้เงินกับ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละผมก็ลืมไปละ อืม อันนี้ก็ช่วยกันยิงบอสนะ โอเคนี่ก็บอสตายแล้วบอสตายแล้วได้เงินห้าร้อยนะแล้วก็ได้ point มา สามพัน กว่า พอฆ่าบอสเสร็จเราจะสามารถเลือกด่านได้ซึ่ง ก็นั่นแหละ ก็ใครถนัดด่านไหนก็เลือกด่านนั้นแล้วแต่ละด่านก็จะมีจุดเด่นไม่เหมือนกันแล้วก็จะมีจุด spawn buff ไม่เหมือนกันเราก็แนะนำว่าให้จำจุดเกิด buff ให้ได้หมดนะจะดีมาก ก็รอไปนะตอนมันเปลี่ยน map ประมาณนี้มันจะขึ้นว่า changing map ให้เรารอไปสักพักหนึ่ง ก็จำไว้นะว่าทุกๆเจ็ด wave เนี่ยเราจะได้เจอกับบอสฉะนั้นก็เตรียมใจไว้ด้วย ว่า นั่นแหละมันก็จะยากขึ้นยากขึ้นซอมบี้ก็เยอะขึ้นเวลาก็จะให้มาเยอะขึ้นประมาณนั้นนะฮะ อืม อืมส่วนตัวผมชอบด่านนี้มาก มันแคบแล้วก็เก็บ Soul Sphere ง่าย เดี๋ยวผมจะลองเก็บ Soul Sphere ให้เต็มดูนะว่ามันเป็นยังไงตอนเราอัปเกรดปืน โอเค อืม แถมบางครั้งเนี่ย Soul Sphere มันจะ bug เนี่ยนะคืออยู่ดีๆมันก็ดับไปเลยแต่ไม่เป็นไรอะคือมันดับไปคือ เราไม่เห็นสีมันแต่ถ้าเรายิงมันก็จะกลับเข้าจำนวนเดิมอย่างเช่นเราเก็บไปเรา Soul Sphere นั้นเก็บไปยี่สิบตัวคือเราสังเวยซอมบี้ยี่สิบตัวคือฆ่าซอมบี้ยี่สิบตัวในบริเวณนี้ไป มันก็จะขึ้นสีมา คือสีมันก็เริ่มแบบเข้มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ ถ้าอยู่ดีๆเนี่ยเราแบบเปลี่ยนด่านรูปแล้วสีมันกลับแบบไม่มีสีอะไรเลย อ๋อ ไม่ ไม่ ไม่เป็นไรก็แล้วเราฆ่าซอมบี้ไปหนึ่งตัวมันก็จะกลายเป็นยี่สิบเอ็ดตัว สีมันก็จะเข้มเหมือนตอนแต่แต่ก่อนนะ จะอธิบายไงดีล่ะ คือมัน คือถ้าเห็นผมนั่นคือที่ผมพูดไปนี่คือไม่จำเป็นไม่ต้องตกใจนะ โอเค Purple Soul Sphere Full ละ เต็มละ เหลือสีอะไรเดี๋ยวมาดูก่อนนะ สีเขียวเต็ม ยังไม่เต็ม โอเค ขาดสีแดง โอเค ผมจำได้ว่าสีน้ำเงินเต็มแล้ว เกมนี้ถ้าจำไม่ผิด อ่า พวกสโคป พวกอะไรตอนเล็งนี่ พวกของแต่งที่เป็นศูนย์เล็งต่างๆเนี่ย มันจะบั๊กในโทรศัพท์บางอันนะ ผมก็ไม่รู้วันไหนบ้าง แต่มันจะบั๊ก โอเค ตอนนี้หน้าที่เราแค่เติมสีแดงนะ ตอนนี้คือผมจะเติมสีแดงเต็มแล้วไปอัปเกรดปืนให้ดู เออ เดี๋ยวผมโชว์ระบบการสุ่มปืนให้ดูเลยดีกว่าว่ามันสุ่มปืนแล้วมันเป็นยังไงนะ คือตอนเราสุ่มปืนเนี่ยให้มาสุ่มที่ตู้แบบนี้นะฮะ นี่มันจะอยู่ตามแมปให้เรามาสุ่ม สุ่มปุ๊บเราใช้ เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ point แล้วรอไปสักพักหนึ่งนะมันก็จะสุ่มปืนออกมาให้ว่าเราจะเป็นปืนอะไร อ่า นี่คือพวก mini boss ที่ผมหมายถึง mini boss จะมีอยู่สามประเภทนะ โอเค Red Soul Sphere อันนี้พอเราได้ปืนมาเนี่ย ต่อให้มันจะเป็นปืนหลัก เป็นปืนพก เป็นปืนอะไร มันก็จะกลายเป็นอยู่ช่องที่ห้าก็คือเป็นปืนเสริมอีกทีนึง นั่นแหละ คือเราไม่ต้องสบใส่ใจนะแบบผมใช้ เอ้ย ผมใช้ เอช ที สี่หนึ่งหก อยู่อะ แบบสุ่ม สุ่มปืนแล้วมัน มันจะมาแทนที่ปืนผมไหม ไม่ มันจะมาเป็นช่องที่ห้าแทนนะ แล้วถ้าเราสุ่มปืนอีกเนี่ย มันก็จะแทนที่ช่องที่ห้าเหมือนเดิมนะ อืม โอเค ตอนนี้คือสีแดงเหมือนจะเต็มละ ผมยิงไปเรื่อยๆแล้วกัน ทุบเพื่อนก่อน เนี่ยจะมีซอมบี้ระเบิดแบบนี้แหละที่เห็นเมื่อกี้คือมันระเบิดตุ้ม แล้วก็ตอนเล่นแนะนำว่าระวังหลังให้ดี เพราะการโดนจ้วงหลังนี่เป็นอะไรที่สะทุนมาก คือคนส่วนใหญ่ในเกมเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเล็งปืนกัน แต่ผมไม่รู้เป็นไรผมชอบเล็งนะ มันได้อรรถรสดีชอบอ่ะ อืม โอเค มีเงินครบ สี่พัน แล้ว มี point สี่ไม่ใช่เงิน โอเค ก็ใช้เลยนะ อัปเกรดนี่ มันก็ขึ้นเป็นสีแดงแบบนี้ ถ้าเราตายแล้วมันก็จะหายนะ อันนี้ แล้วถ้าสมมุติว่าเรามี point อยู่ประมาณ สมมุติผมมี point อยู่ อ่า นี่พันหนึ่งใช่ไหม แล้วผมตาย ผมตายใช่ไหม point จะไม่หาย ใช่ครับ point จะไม่หาย แต่ buff จะหายแทน ประมาณนั้น ซึ่งก็อย่าลืมนะว่า buff มีทั้งหมด หก buff ผมก็อธิบายไปแล้วว่ามันมี buff อะไรบ้าง ถ้าเราไปเล่นเนี่ยแนะนำว่าก่อนจะอัปเกรดปืนอ่ะเก็บ buff ให้ครบทุก buff ก่อน หรือใครอยากอัปเกรดปืนก็ได้ แต่ว่าผมแนะนำว่าเอา buff ให้ครบก่อนแล้วค่อยอัปเกรดจะดีกว่า เพราะว่า นั่นแหละมันจะช่วยกันไม่ให้เราเนี่ยอัปเกรดปืนโดยเสียเปล่า คือถ้าเราอัปเกรดปืนแล้วเราตายแล้วเราจะเสียตายมาก ฉะนั้นการซื้อ buff ไว้ป้องกันเนี่ยให้เรา สามารถเสริมโดยรวมแล้วก่อนเนี่ย คือเสริมทุกอย่างโดยรวม คือ buff ยิงไวขึ้น ตีไวขึ้นอะไรประมาณนี้ คือเราเสริมไว้ก่อนอ่ะจะดีกว่า ค่อยอัปเกรดปืนใดปืนหนึ่งเลยจะดี อัปเกรดปืนไว้ทีหลังนะ คือซื้อ buff ให้หมดก่อน คือ buff เลือดคูณสองเนี่ยจำเป็นมากเลยนะ ถ้าไปเล่นอะไรนี้ buff สีแดงนั่นแหละ แล้วพอเราเก็บ Soul Sphere ครบแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเก็บแล้ว แล้วเราก็ยิงแม่งมั่วเลย คือเจอปุ๊บยิงปั๊บจะล่อหมูรอรอปล่อย อาร์ พี จี เพียงรอบเดียวก็ได้ แล้วแต่นะ มันเล่นได้หลากหลายเกมนี้ นั่นนะฮะ เป็นทั้งหมดของเกมนี้ ไม่มีอะไรมาก โอเค วันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย